ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนวะ
เหมือนเป็นบ้านลมป่ะ
บ้านลมนี้ผมเคยเห็นนะแบบตามแบบตลาดนัดอะ
เอองานวัดอะไรงี้
I imagine you're
เฮ้ยเหมือนมันมีคนพูดอะไรด้วยอะ
เออใครพูดอะไรวะ
Uncertain possibly,
สวัสดีครับ
like a sock that's lost its pair
พี่เป็นใครอะครับ
in the dark of existence.
เออเสียงออกมาจากบ้านลมเปล่า
But not to worry,
เฮ้ย ไม่ใช่
this is perfectly normal.
เสียงมันเหมือนแบบ
อยู่ข้างบนแบบ
To start, your name is
รอบๆอ่ะ
เสียงมันก้องก้องอะทุกคน
Caleb, and this vast void of
เออ
พี่เป็น ใครอะครับแล้ว
nothingness that you're currently floating in
เราเป็นใครวะทุก คน
is your mind.
นั่นดิ
ผมก็ไม่รู้ เหมือนกันนะ
It's not always empty, of course,
แล้วทำไมเราอยู่ตรงนี้อ่ะ
เหมือนไม่รู้ว่าอยู่ใน
we're just doing a bit of maintenance at the moment.
มิติอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ เหมือนกันว่ะ
And actually,
เออ
that's precisely why you're
เอ้า
เอ้าอ๋อดูทีวีอยู่
อ๋อดูในทีวีเหรอ
เอ อ
อ้าว
<clears throat> I see you've centered your attention on our childhood basement.
เฮ้ย เสียงมัน ก็ออกมา
This is a great start, but not exactly what we're
ข้างนอก นะ
เอ
looking for.
อ
อันนี้คือบ้านเราเหรอ
Our memories here, and their corresponding feelings of loneliness,
น่าจะ ใช่เลยแหละบ้านเราอะ
เฮ้ยแล้วมันเปิดไฟตรงไหน
anxiety, and soul-crushing guilt, are rather inconvenient.
วะ รู้สึกว่ามันมืดๆอ่ะ
โหดู
So,
ห้องเราเละมาก
เฮ้ย
while I find a way to properly orient
มีไอ้นี่ ด้วยอ่ะ
เฮ้ยนี่เก่าวะเนี่ย
onto our designated path,
เกมบอยเกมบอย
เออ
please find a way to occupy yourself.
อันนี้ อะไรวะตู้เย็นเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
I'll be back momentarily.
ตู้เย็น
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 มีอะไรอ่ะ
ตู้เย็นเปิดไม่ได้วะ
ทำไมห้องเรามันรกขนาดนี้วะเนี่ย
มัน
จิ
อันนี้มาจากชีวิตจริงหรือเปล่า
เออ
โอ้โหรองเท้าเฮ้ยใช่เหรอวะ
สเปะสปะไปหมดเลยอะ
ใช่เหรอรองเท้า <laughs> เดี๋ยวผมเปิดไฟเฮ้ยนี่ไงมันเปิดไฟได้ทุกคน
อ๋อโอเค เปิดปุ๊บโอเคสว่าง
อึ๊บ เฮ้ย
ทำไมเก้าอี้มันตัวใหญ่จังวะ
หรือว่าเราเป็นเด็กวะ
เออ
เอาจริงๆอ่ะเนี่ย
เอ้ยเป็นไปได้
เราตัวแค่ทีวีเองนะเว้ย
จริงเราประตูถ้าเทียบกับประตูเราตัวนิดเดียวอะ
อันนี้คือพวกของเล่นเราเหรอ
เป็นมุมของเล่น
อันนี้คือกินอะไรอ่ะ
ขนมยังกินไม่เสร็จ
ขนมด้วย
ไม่ใช่ขนมข้าว
นักเก็ตเหรอไก่ทอดเหรอ
เออพวกเอออะไรอย่างนั้นแหละฟาสต์ฟู้ดอะ
อันนี้พวกตัวตรงตัวต่อนะครับทุกคน
อ่าก็ภาษาเด็กอะเนาะ
แล้ววาดอะไรไม่รู้เลอะเทอะเต็มไปหมดเลยวะ
เออเทเละเทะไปหมด
อันนี้คือใครอ่ะห้องของพ่อเราเหรอ
ห้องเราหรือเปล่าห้องนอนเราเปล่า
ไม่รู้ว่ะอันนี้ประตูเปิดได้ไหมอ่ะ
เปิด ไม่ได้
เปิดไม่ได้ว่ะอันนี้อะไรอ่ะ
แอร์ป่ะ
อ๋อตั้งความอันนี้เปิดไม่ได้อันนี้แหละปลั๊กไฟ
เย็นความร้อนอะไรเงี้ย
เอาเสียบได้เฉย
ชึบ อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
มีเด็กดูด้วยอ่ะ
ดูทีวีอยู่ว่ะ
เออ
ใครวะ อุ้ยตัวดำอุ้ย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 
โย โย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 
ตัวดำปีเลยอะเมื่อกี้
เออ
กำลังดูรายการอะไรอยู่อะ ช่อง 9บนหน้าในการ์ตูนหรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะ
เขาดูทีวีอยู่อะทุกคนเดี๋ยวก็ดูก่อนนะเปิดไฟก่อน ผมไม่ชอบให้มันเฮ้ย มันมีข้างบนด้วยว่ะ
มืดๆนะ เออ
อันนี้ก็เปิดไม่ได้ว่ะ อันนี้
เฮ้ยไอนาฬิกาโคตรหลอนอะ
เฮ้ย
มันมองตามได้ปะ
โอ้โหใช่หรอเฮ้ย
อ๋อตกใจหมด <laughs> นึกว่ามันมองตาม
ถ้ามองตามก็เกินไปแล้วคุณ
โคตรหลอนอะ
เฮ้ยทีวีมัน
เป็นเพราะแบบว่ารายการทีวีอะไรเงี้ย
รายการเหรอ
เออ
35อะไรวะ
ไม่เพิ่มหนี้เปล่า
ไม่มาเขามีแต่ไม้หมดนี่ไอ้นี่ไม้เพิ่มนี่
อ๋อ
อันนี้เป็นแบบว่าย้อนยุคนะครับทุกคนนะ
อ่าพวกปี 2000อะไรเงี้ย
น่าจะเป็นแบบรายการเก่าอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะ5 35คืออะไรวะ 5:35
เกี่ยวเหรออาจจะเป็นโฆษณาเฉยๆหรือเปล่า
เนี่ย 35อีกแล้ว
เออมันเลขอะไรเกี่ยวกับ
เฮ้ยมันโบกใบอะไรหรือเปล่าวะ
เออ
5:35 ตี 5:35หรือ 5:35หรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ตอนนี้กี่โมงอะ
นับจากไหนอะ
อันนี้3 โมงไม่ใช่อ่ะหรือเราปรับได้วะ อ๋อเราปรับได้เข็มสั้นเอาแล้วตายแล้วเข็มสั้นเข็มยาว
อ๋อ เข็มสั้นเข็มยาว เข็มยาวคือนาที
เมื่อกี้มันอะไรวะ
ใช่ไหมวะ
ไม่รู้อ่ะทุกคน
35
move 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 move
0
โอเค
อะไรวะนับปกติมันนับไงวะ
อ๋อนี่เหรอ
0
35อันนี้คือ 30
5 10 15 30 25 30 35
อ่ะ นี่ไง
I'm sure it's
5:35
เออ
nothing.
ใครมาครับ
ประตู
เฮ้ย
It seems we unfortunately don't have as much time as
ใคร อะ
เออ
I'd hoped. We'll need to pop over to a different,
ใครวะ
เสียง เหมือนมีคนเคาะ
happier memory rather soon.
ประตูเลย
จริง
คือมัน เปิดแล้วล่ะเมื่อกี้
I imagine you're feeling a little unsettled.
แต่มันก็ปิดลงไป
อุ้ยขึ้น
But please don't worry.
บ้านได้ป่าวะ
เปิด
These knocks are just little
อุ้ยเปิดไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ด้วย
intrusive thoughts. They're not real in any capacity,
ดูเนี่ย เปิดไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
only little flickers of our imagination.
เฮ้ยแล้วทำไงเราอยู่บ้านคนเดียวด้วย อุ้ย
Ah, and it looks like we're going to play a little precautionary game.
เสียง มันดังอีกแล้ว
ได้ยินด้วยเหรอ
Quite a simple
ใช่
ไม่ได้ยิน เลยว่ะ
one, really.
เคาะแบบตึกตึกตึกอ่ะ
Just listen to the doors on either side of this
อ๋อ
อย่าเด้อ
room,
อย่าดื้อง่าย
and if one starts to creep open,
อย่าเด้อ
hurry over and close it.
อย่ามีอะไรโผล่มาเด้อ
Just a little game of thought.
เฮ้ยแอบแอบ
<clears throat>
น่ะ
You've got this.
น่ะ
เออ
ใครเคาะครับ
ปักปักปักอะ
ได้ยินเหมือนกันใช่ไหมคราวนี้
ได้ยินได้ยินได้ยินเลย
ทุกคนได้ยินไหมเฮ้ย เปิดอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยใจคอไม่ดีเลย
เออ
ถ้าเปิดไปเจออะไรล่ะ
เปิดปุ๊บไปเลยอ่ะ
อุ้ย เอาไง
เดินไปดูดิ
อุ้ยมันค่อยๆแง้ม
ว่าแง้มออกมาเลยอ่ะ
อย่านะ สวัสดีครับ เฮ้ย
ใครเดินวะ
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
ขนลุก
ขนลุกจริงดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เสียงประตูอะไรเปิดอีกอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหมืดจัง
มาให้เราเดินเข้าไปวะ
เฮ้ยมีข้างบนข้างล่างว่ะ
ดูข้างล่างก่อน
ข้างล่างคืออะไรอ่ะ
ไฟเปิดไฟเปิดไฟ
โอ้โห
โอ้มีลูกศร
Please follow the illuminated arrows to our alternate
ตามลูกศรไปเหรอ
เออใช่ใช่ใช่ครับ
destination.
อุ้ย ใคร
มืดจังอะ
เปิดไฟ โอเค โอ้โหขวาร้ายซ้ายดีหรือยังไง
โอ้ ตามลูกศรไปเปล่า
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ผ้า
โอ้ my god
อะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เป็นแบบโซนอะไรซักผ้าเหรอ
เออใช่ใช่โซนตากโซนซักอะไรเงี้ย
Ah, let's not waste
อ่ะประตูปิด
อุ้ย
time. We have so many joyful memories waiting.
ยังไม่ถึงเวลาที่จะเข้าเหรอ โอเคงั้นไปก่อนก็ได้
เออ
อย่าเด้อ ห้องนี้หรือเปล่าห้องนี้เข้าไม่ได้ อุ้ย
เฮ้ยมีโซฟา
โซฟาขวางอยู่อ่ะอ๋อกระโดดได้ทุกคน
เก้าอี้
เหมือนเราเป็นเด็กนะดูจากทรงแล้วเนี่ย
โหเด็กแน่นอนตัวเตี้ยขนาดนี้
โอเค
Ah, what a lovely
หุ้ย
อะไรวะน่ะ
painting.
อันนั้นเป็นรูปภาพว่ะ
เออ
แล้วนี่ซอกอะไรวะ
ซอกเล็กๆอ่ะเหมือนอะไรมาคันเข้าไปปะ
โอ้โห โอ้โหชัดเลย
ชัดเจน
มีลูกศร โอเคลองดูที่มันเฮ้ยมันเหมือนเข้าได้ว่ะ
ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
แบบเข้าที่แคบอะ
เออเข้าที่แคบอ่ะ
แบบแทรกตัวเข้าไปอะโอ้โห
โอ้ my god
อย่าเด้อ
ถอย
อย่านะ
น่ากลัวจัดอะ
เฮ้ย
ทางอะไรวะเนี่ย
โอ้โห โอ้โหผ่านมาแล้วว่ะทุกคน
เออ
ที่นี่ที่ไหนวะ เนี่ยมันมีรอยสีดำๆโอ้โห
มันหน่อยมันมืดแต่ทางนั้นอะ
แล้วมืดจัดเลยครับ สวัสดีครับ
<clears throat> Imagine all the time and effort that went into
มันกลับมาที่เดิมเห รอ
มันวนกลับมาที่เดิมเหรอวะ
making that painting look just how it does now.
ฮะ
อ๋อ
It'd be a shame if it went unnoticed.
ตรงนั้นมีทีวีอ่ะ
No,
เฮ้ย
please. This place isn't quite ready yet.
อะไรอ่ะ
บอกที่นี่มัน
เฮ้ย
แบบว่าห้ามเข้าอะไรเงี้ย
ห้ามเข้าแต่อยู่ดีมีบันไดโผล่ขึ้นมา
แสดงว่าเราต้องเข้าดิ
โอเคงั้นเข้าเลย อะไรอ่ะ เฮ้ย
จ้องจ้องเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
หุ้ย
นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
คุ้นๆนะ
เออ
คุ้นๆนะ
โคตรคุ้นเลยอ่ะ
feel แบบพวก Backroom หรือเปล่า
เออ
เหมือนเราถูกดูดเข้ามาจากทีวีนี่หรอ
โอ้ my god
โอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮาร์เบอร์แลนด์เหรอ
เออเป็นฮาร์เบอร์แลนด์ที่ผมไม่อยากไปเลย
ฮาร์เบอร์แลนด์ทำไมมันมืดจังอะครับฮาร์เบอร์แลนด์แบบเนี้ย
เออ มันดูเงียบเหงาจังอะ
โอเค ไปไงอะโอเคกระโดดได้ โอ้โหไม่มีคนสวัสดีครับมีใคร บ้างไหม
คืออันนี้มันปิดแล้วเหรอ
ไม่รู้ปิดหรือไม่ปิด แต่ไม่มีคนเลย
เอ้ยไม่มีคนไม่มีใครเลยอะนอกจากเราอะ
อุ้ยต้องลงรูอ่ะ
มีผีไหม
ฮึบ เฮ้ยอย่าพูด อย่าไปพูดแบบนั้นเหลือง
ครับ
แดง มือคือแบบเรียงตามลงมาอย่างนี้เหรอ เฮ้ยถูกว่ะเอ้า
เอ้ย ถูกเฉย
เอ้า แ
แล้ว แล้วมาตรงไหน
ล้วมันโผล่ที่ไหนอะ
เออ อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไหม
ได้ยินเสียงเราหรือเปล่า
ใช่เหรอ
คิดในแง่ดี
พูดไปทางไหนดีอะ
ลงวะ
เฮ้ยผมเริ่มหวั่นๆใจเหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียวหรือเปล่าวะ
เออเสียงอะไรมันเยอะแยะเยอะแยะมันเดินนะ อะไรน่ะ
คาบอะไรอะ
เอออะไรมันหยดหยดหยดเหรอ
ดูดิ เนี่ย
คราบน้ำแดงว่ะ
หยด เลือดเหรอแต่ทำไมมันสีดำอ่ะโหแล้วดูตรงนี้มันพังหมดเลย
เออ เละเทะเลยอ่ะ
ไปดูดิ ซ้าย อันนี้ตกอุ้ยอุ้ยมันพังตกลงไปตกไปนี่ตายแล้วนี่
อุ้ย เออ โอ้ตายอยู่แล้วแหละ
ตายตายแน่นอน
อืม แม่ขาคงขาหักแล้วตายเลยแหละ
โอเคเดี๋ยวลอง เข้าไปดูดิ
ได้แล้ว
ฮึบ ฮึบ
รอดไปชึบชึบปั๊บปั๊บ
โอ้ยตามข้างทางทุกคน
มันมีรอยหยด
หยดติ๋งติ๋งเลยเฮ้ยอ้าว
อ้าว
ไปไม่ได้ว่ะ
ไปไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
เออทำไงอะย้อนกลับไปเหรอ
เฮ้ยสไลเดอร์
อ๋อนี่มันมีทาง
อ๋อ เฮ้ยอะไรวะนะ
โอเค อะไรดำๆอ่ะ
เป็นสาย
คืออะไรอ่ะ
ต้องหาที่สับหรือเปล่า
ที่สับคันโยกอะไรพวกนี้เหรอ
เออ
อุ้ย เดี๋ยวนี้เหมือนมีคำใบ้ว่ะ
โอเค
L คลิก เล็บคลิกซ้ายอย่างเงี้ยเหรอ
คืออะไรวะ
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะสายฉีดตูดเหรอเอาสายฉีดตูด
ฉีดอะไรอ่ะ
คืออะไรวะ
ใช่เหรอ
มันน่าจะเกี่ยวกับตรงนี้ไหมอ่ะเนี่ยสายเนี่ย สายฉีดตูด
หรือต้องไปหาไอ้ต้น เอ้า
เฮ้ย มันให้กดตรงนี้ว่ะ
คลิกเหรอ
คลิกซ้าย อ๋อดูดแสง
อ๋อ
ดูดแสงแล้วเอาไปทำอะไรไปปล่อยเหรอ ปล่อยตรงไหนอะนี่เหรอ
ปล่อย ปั๊บ
อ๋อประตูเปิด
อ๋อ โอเค
โอเค
งง
โอเคอุ้ยผ่านได้ผ่านได้
สไลเดอร์ว่ะ
สไลเดอร์เหลือง ไป
ไปลองดู
ลองดูนะ
มุดมุดมุด
อุ้ยมืดจัดเลยนะเนี่ยทุกคน
มุดจริงเฮ้ยโผล่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ว่า โอ้ตรงนี้มันพังแบบ
พังแบบอะไรไม่รู้อ่ะ
พังพินาศเลยขวาร้ายซ้ายดีเราไปทางไหน
เออ ซ้ายดูแย่นะ
ซ้ายดูแย่งั้นไปขวาแล้วกัน
ซ้ายไม่น่าจะดี ขวาทางตัน ไม่ตันว่ะ
ขวาไม่ตันเฮ้ยมีเปิดประตูอีก อุ้ยเราจะถูกไหมเนี่ย
ลองทำแบบเดิม อ่ะไม่ใช่ละ
อ้าวไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
เบอร์แมนละเดะ ปั๊บ
อุ้ยไปทางอื่นก่อนดีกว่าไปทางอื่นก่อนดีกว่า
ผิด มามาเลย
เดี๋ยวลองกลับไปทางอื่น
ไอ้ตัวอะไรเนี่ยสโมโกสปาเชสจับไงไปวิ่งวิ่งวิ่งลอดรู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 
อะไรอะ อะไรอะ
ลุยทางเอ็กซี่
ว้าย อุ้ยหนีไม่ทันเหรอว้ายได้เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ลง
ไปลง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 
ลงดิ ลงก่อน
รอดรอดรอดสไลเดอร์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 
เร็ว สไลเดอร์ ว้าย อุ้ย ตัวอะไรวะ
โดน ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
เอาดี
จะไม่ทันเลย
เมื่อกี้มันมาจากทางไหนวะ
ทางนี้ป่ะ
โห อุ้ยเมื่อกี้หนีไม่ทันว่ะ
Oh my gosh
เดี๋ยวนะโอเคเราต้องไปทางซ้ายก่อนไม่ต้องแล้วไปเลย
ลาน
ไปเลย
ไปวิ่งวิ่งวิ่งไปข้างหน้ารอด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 เร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ขวาขวาวิ่งวิ่งโอ้ยโอ้ยตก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 ลุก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 ว้ายผิดทาง
<laughs> เร็วเร็ว ขวาขวา ทางออก exit exit เอ้ยลุก ลุกลุกลุกก่อน ไปผิดทางไปผิดทาง
ไปไปไปวิ่งวิ่งจึ๊บจึ๊บจึ๊บวิ่งวิ่งรอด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 ลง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 
โอ้ย
รอดยังวะ
มันตามมาอีกปะวะ รู้สึกไม่ปลอดภัยว่ะ
เริ่มไม่ปลอดภัยละ
เดี๋ยวนะทุกคนมันตัวอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันตัวอะไรไม่รู้อะสไลเดอร์วะ
โอ้โห
ลงสีไหนดี
สีเหลืองสีส้มแล้วกัน
ลงอันกลางครับ
โอ้โห ใจเย็นเด้อ เฮ้ยทางหน้าเหมือนจะเป็นทางออกหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเป็นไปได้ว่ะ
ไม่มีใครตามมานะ
ระแวงระแวงละระแวงละ
อุ้ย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  เนี่ยคาบโอ้โห
ตามสีดำไปหรือเปล่า
ตามไปเหรอ
จะดีหรือ
ลงอันนี้นะ
ดูทางอื่นกันไหม
ว้ายกูว่าแล
ว้ายมันอยู่แล้้ว
ว